ได้กี่ตัว โอ้โห สุดยอด นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้อย่ามาใส่ตุ้มครับ ใส่ตุ้มดักปลาไหลนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมใช้ปูกับไส้เดือนนะครับผม ทุบๆรวมกันนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาลองใส่ดูนะครับ เผื่อจะได้เพราะว่าปีนี้ยังไม่เห็นมีใครมาใส่นะครับ ครับผม นี่นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่ง ใส่ตรงนี้อีกสักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับ นี่ดูบรรยากาศ ยามเย็น แต่มีคนปักเบ็ดไว้นะครับ แต่เขาคงปักไว้หลายวันละ เห็นเขียดมันเน่าแล้วนะครับ ตุ้มเหลือมสองแกนนะครับ นี่ เดี๋ยวใส่เรียงไว้นี่นะครับ ครับผมสำหรับเย็นนี้ไว้ตีก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลองมา ติดตามผลงานดูครับ ครั้งแรก ของปีนี้นะครับ ยังมีใครมาใส่เตื้อ เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้านะครับ
จะบอกตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเก็บตุ้มก่อน มีนกเพชรบินไปแล้วครับ นี่บรรยากาศยามเช้าครับ เดี๋ยวลงเก็บตุ้มก่อนนะครับ ดักไว้ ตะคืน ครับผม นี่มาดูอันแรกนะครับ โหล้มครับล้ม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 อันนี้มีล้มครับ ลุ้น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 โอ้ยหันตัวครับหันตัว นี่นี่นี่ครับหันตัวครับ นี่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  โอ้ โอ้ โอ้อันนี้เยอะครับ นี่ครับหันตัวครับหันตัวหันตัว นี่ข้างในครับ โอ้ เดี๋ยวเทดูนะครับ เอาถังมาตัว ครับผมเดี๋ยวไปดูแหมอันนึงนะครับ นี่ครับอันที่สองครับ นี่อันนี้มาล้มนะครับ ดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับ แต่อันนี้ผมมัดไว้นะครับอันนี้มัดไว้ โอ้อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้อยู่นี่นี่หันตัวครับหันตัวข้างใน นี่ครับนี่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  วางไว้วางไว้เดี๋ยวปิกมาเก็บนะครับ ยังมีแหมหลายอันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูอันที่3นะครับ เหลืออีก3นะครับ ใส่ไว้5อันเนาะ นี่ บรรยากาศยามเช้านะครับ อันนี้เริ่มหมอกจะลงแล้วเนาะ นี่นะครับ นี่มาลุ้นอันที่3นะครับ ได้ก่อได้ก่อโอ้มีตัวครับมีตัว นี่ อยู่ข้างในอยู่ข้างใน โอ้โหโอเคโอเคเดี๋ยวไปเทให้ดูนะครับ ครับผมไปดูอันที่4นะครับ นี่ อันที่4เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันที่4มีตัวไหม โอ้มีครับมีข้างในครับมีข้างในมีข้างใน มีครับมี นี่นะครับ มีประมาณ3ตัว4ตัวนะครับ โอเค วางไว้ก่อน ไปดูอันที่5อันที่5มีไหม อันที่5มีไหม โอ้มีครับมีนี่ครับมีตัวครับมีตัว นี่โอ้โห นี่นะครับ มาดูกันว่าตุ้มแค่5อันนะครับนี่ตุ้มแค่อันเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ใส่ครั้งแรกเนาะ นี่นะครับเอามาใส่ที่หนองที่นี่นะครับ นี่ มาดูกันว่าตุ้มแค่5นะครับ5อันเนี่ยเราจะได้กี่ตัวนะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน นี่ ข้างในมีตัวนะครับนี่เห็น อะไรวะครับ อ้าวเท โอ้อันแรกเขาได้หลายตัวเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ มาดูอันที่สอง ที่สองโอ้นี่นักครับอันนี้นักอันนี้นัก อันนี้นักครับ ดูจะได้กี่ตัว โอ้โห สุดยอด นี่ครับ ได้ประมาณ10ตัวครับ10กว่าตัวครับ โอ้โทษ สุดยอดครับสุดยอด เทไป2แล้วนะครับ ถือว่าได้ทุกอันนะครับ เทอันนี้เทอันนี้ นี่มีตัวครับมีตัวมีตัว อันนี้ได้ประมาณ4ตัวนะครับ มาดูวันที่4โอ้นี่ก็นักเหมือนกันครับ นี่อันที่4โอ้ นี่ได้ประมาณ 6-7 ตัวนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้อันที่5เนาะ เฮ้ โอ้นี่ประมาณ5ตัวครับ เอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โหนี่นะครับ นี่ โอ้ถือว่าได้เยอะนะครับ ประมาณ2 กิโลน่าจะได้นะครับตัวไม่ใหญ่เนาะ ครับผม โอ้จบทริปนี้ไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ